สวัสดีครับเจและ BitcoinMiner นะครับวันนี้นะครับเรามาแกะกล่องนะครับเครื่องใหม่ล่าสุดอีกแล้วนะครับที่เพิ่ง Bitmain เพิ่งออกมานะครับเป็น เค เอส สาม แปดจุดสอง Terahash นะครับมันใหม่เพราะว่ามันเป็นแรงขุด แปดจุดสอง นะครับเดิมมันจะเป็น แปดจุดสาม นะฮะจริงๆมันก็คือเครื่อง เค เอส สาม เหมือนกันนะครับ Bitmain ออกมาทั้ง เก้าจุดสี่ นะฮะ แปดจุดสอง แล้วก็ แปดจุดสาม นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องกันดูแล้วให้ดูราคาเครื่องขุด เค เอส ณ ปัจจุบันด้วยนะ เค เอส สาม นะฮะของ Bitmain นะมีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวเราจะมาเทียบกันนะครับระหว่าง เค เอส สาม ที่เป็น iRiver นะครับแล้วก็ เค เอส สาม Antminer จาก Bitmain นะฮะ อ๋อ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวก่อนแกะกล่องเรามาดูรายได้กันดีกว่านะครับตอนนี้ รายได้เครื่องเท่าไหร่นะฮะ เราจะอิงจากตัวของ อ่า Pool นะครับซึ่งคำนวณมาแล้วในเว็บอ่า What อ่า Asics Value นะครับ นี่คือรายได้ล่าสุดนะฮะ อ่ะอันนี้คือราคากับรายได้นะครับเจ้า ตระกูล เค เอส นะฮะอ่ะเราขยายให้นิดนึงนะครับก็จะเป็นบล็อกนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง เค เอส สาม ของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตระกูลนี้ที่ขุด Kaspa หรือเขียนแหลน KAS นะฮะ ก็ ตัวนี้นะครับรายได้ของเขานะจะอยู่ที่ประมาณอ่ะผมเปิดผิดนะขออภัย รายได้ของเขาของคือ เค เอส สาม ตัวนี้นะครับ แปดจุดสอง Terahash นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ รายได้ปัจจุบันอ่ามีย่อลงมานะครับ นิดหนึ่งอ่าเดี๋ยวเราเอารายได้จากเว็บ Asics Value นะครับเป็นรายได้ปัจจุบันนะครับมีย่อลงมานะฮะ สามพันเก้าร้อย ต่อเดือนนะครับตัว เก้าจุดสี่ Terahash นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว แปดจุดสอง นะครับ เราก็ใส่รายได้ลงไปนะฮะ ตัวนี้ อ่า เนื่องจาก Bitcoin ย่อมาหน่อยทำให้เหรียญ เค เอส ย่อลงไปด้วยนะครับ ก็จะลงมาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ที่ เก้าจุดสี่ ก็คือ เก้าพันสี่ร้อย นะครับ อ่า ทำให้รายได้ปัจจุบันของเจ้าเครื่องนี้นะฮะ จะ ตัว แปดจุดสอง Terahash นะครับ ตัวนี้นะครับ เหลือเดือนละประมาณ แสนสอง นะครับ ลงมาอยู่ที่ แสนสอง ต่อเดือนนะครับค่าไฟ เก้าพัน ก็เหลือ แสนหนึ่ง นะครับ ห้าจุดห้า เดือนคืนทุนนะฮะ ในเครื่อง พรีออเดอร์ ล็อตธันวานะครับ แล้วก็ ถ้าเกิด ล็อตที่ส่งเลยนะจะเป็นตัว เก้าจุดสี่ กับ เจ็ดจุดสอง นะครับ ตัว เก้าจุดสี่ เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับรายได้แสนสี่หักค่าไฟเหลือแสนสามนะหกเดือนคืนทุนนะครับ อ่า เคสสามนะครับเอ่อการคืนทุนเนี่ยมันขยับ เอ่อค่อนข้างเร็วนิดหนึ่งนะเพราะว่ารายได้มันมีการเปลี่ยนตามสวิงของเหรียญนะครับแล้วก็มีค่า diff ด้วยนิดหนึ่งนะฮะ อ่าส่วนเคสสองตัว เจ็ดพันสองร้อย นะครับราคาเป็น Antminer ตัวที่ถูกที่สุดนะครับ อ่าตัว Antminer เนี่ยข้อดีของเขาคือมัน อ่าเปลี่ยนอะไหล่ง่ายหาอะไหล่ง่ายนะครับเป็นเครื่องที่ มีมานานนะครับแบรนด์นี้นะฮะ Bitmain นะครับผลิตเครื่องขุด Bitcoin มายาวนานมากนะครับแล้วก็ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน และได้แสนหนึ่งหักค่าไฟเหลือประมาณ แปด เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ อ่า ห้าจุดหนึ่ง เดือนคืนทุนนะครับไม่หักไฟ สี่จุดหก เดือนโรงไฟฟ้า ห้า เดือน นะครับถ้าใครสนใจนะครับสอบถามมาได้นะตัว เอ่อ เจ็ดจุดสอง ตอนนี้ก็ได้รับความนิยมนะคืนทุนไวนะครับ อ่ะก็มาแกะกล่องตัว แปดจุดสอง กันดีกว่านะครับก่อนที่จะไปซื้อตัว เจ็ดจุดสอง นะครับมาแกะกล่องตัว แปดจุดสอง กัน ตัวนี้เป็น Antminer นะครับ เค สาม เราจะมา วี เอส กับตัว เค สาม จาก iRiver นะฮะ เพราะตอนนี้ราคามาใกล้เคียงกันแล้วนะครับตัว เค สาม กับ ตัว Antminer และ iRiver นะครับ เจ็ดจุดสอง กับ แปด เทราแฮชนะครับ แต่ตัวนี้ แปดจุดสอง นะใกล้เคียงกับตัว เค สาม ก็คือ แปด เทราแฮชเหมือนกันนะครับ ข้างในก็แกะกล่องออกมานะครับจะมีฟอยล์เออ มันจะต่างจากตัวของ iRiver นะคือมีตัวของถุงใส่มาให้ด้านในนะครับแล้วก็โฟมกันกระแทกสีขาวนะของ iRiver จะเป็นสีแดงนะครับ แกะโฟมกันกระแทกออกมานะครับจะตัวตัวเครื่องนะครับ เจอตัวเครื่องข้างในนี่ เดี๋ยวเรามาเทียบกับ iRiver กันนี่เป็นเคสสามจาก iRiver นะครับ ว่ามันจะต่างกันไหมนะครับ หนักเหมือนกันนะครับตัวนี้ น่าจะมีสิบเจ็ดโลนะครับตัวนี้ นี่คือเคสสาม จาก Bitmain นะครับ Antminer นะ เคสสาม จุดสองเทราแฮชนะครับ นี่กล่องนะครับและนี่ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้นะก็ ทำแรงขุดเท่าไหร่เดี๋ยวทางคลิปหน้ามารีวิวนะครับ จะดูว่ามันเทียบกับเคสสาม เทราแฮชได้ดีแค่ไหนนะแต่วันนี้เรามาเปรียบเทียบตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ว่า iRiver เคสสามธรรมดากับ เคสสามจาก Bitmain ต่างกันยังไงนะ อ่ะ ที่แน่คือถุง เอ่อแพ็คมา ง่ายกว่า นะครับ ละเอียดนิดนึง ตัวเครื่องนะครับ มีพัดลม ด้านหน้านะครับสองตัวนะครับ แล้วก็ ตัวของ อ่ะแล้วก็ ตัวของพัดลมด้านหลังสองตัว นะครับตัวนี้มีพัดลม power นะครับสามตัวนะครับต่างจาก iRiver ที่มีพัดลม power แค่สองตัว นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของ socket power นะครับตัวนี้มีหนึ่งนะครับตัวนี้มีสอง socket power นะครับ ถ้าเกิดเทียบข้อดีข้อเสีย นะครับ ตัว power ใหญ่กว่าระบายความร้อนได้ดีกว่า power ทนกว่า นะครับ ตัวนี้มีไฟ status สี่ดวงนะครับ บอกสถานะได้ละเอียดกว่านะครับว่าเรามีปัญหาได้หน้าเครื่องเลย นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้มีไฟ status แค่สองดวงก็จะบอก status ได้ไม่ค่อยละเอียดนะครับ แลนเหมือนกันนะครับ ไอ พี report reset เหมือนกัน นะครับ เอส ดี card เหมือนกันนะครับ แรงขุดใกล้เคียงกันนะ อ่าตัวนี้พัดลม สิบสอง เซนเหมือนกันนะครับ แต่อุณหภูมิตัวนี้เหมือนจะต่ำกว่านะเดี๋ยวลอง test iRiver เออ Antminer อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ อุณหภูมิการ์ดนะครับแต่ถ้าอุณหภูมิ power เนี่ยตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับเพราะพัดลมเยอะกว่าแล้วก็มีสองซอสนะครับมันดีตรงที่ว่าพอมีสองซอสเนี่ยมันไม่โหลดเอ่อปลั๊กเดียว สามพัน วัตต์ มันโหลดสองปลั๊กปลั๊กละ หนึ่งพันห้าร้อย กำลังดีนะ นี่คือข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของทั้งสองตัวไม่ต่างกันมากครับพัดลมเหมือนกันสองตัวนะครับสิบสองเซน นะครับ อ่าหกนิ้วประมาณนี้นะความสูงเท่ากันนะครับ สูงเท่ากันความยาว ความยาว ตัว Bitmain จะยาวกว่า นะครับยาวกว่า แต่ของ อ่าความหนา ความหนา ความหนาผมว่าใกล้เคียงกันนะครับ ความหนาใกล้เคียงกัน อ๋อตัวของ Bitmain จะหนากว่าเพราะมี power ที่หนากว่า นะครับ และนี่นะครับเดี๋ยวเราวัดให้ดูนะครับว่ามันยาวต่างกันเท่าไหร่นะฮะ ความยาวของ อ่า iRiver เค ส สามธรรมดานะครับ จะอยู่ที่ สามสิบหก เซนนะครับ ของ Bitmain อยู่ที่ สี่สิบสาม เซนนะครับ ก็คือต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าหกเซนนะฮะความกว้างนะครับ ความกว้างของ ตัว iRiver คือ สิบเก้า เซนนะฮะของ Bitmain คือ ยี่สิบ เซน ความกว้างไม่ต่างกันมากนะครับ ยี่สิบ เซนกับ สิบเก้า เซนนะฮะต่างกันแค่นิดเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับช่องด้านหลังนะในการเจาะช่องระบายความร้อนตัวนี้ก็ ยี่สิบ เซน นะครับ ความสูงช่องระบายความร้อน เท่ากันก็คือ ยี่สิบ เซนคูณด้วย ยี่สิบห้า เซน นะครับ ใกล้เคียงกันนะ ตัวนี้นะ โอเค หลังจากเราเทียบนะครับ ตัว iRiver แล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูวันนี้ไม่รีวิว iRiver นะครับรีวิว เครื่อง Bitmain นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ข้างในนะครับ ของเครื่อง Bitmain เป็นยังไงนะครับ iRiver อาจจะไม่ได้แกะนะครับ เพราะว่า ด้วยประกันเขาห้ามแกะเลยนะฮะแต่ว่า Bitmain จริงเขาก็ห้ามแกะ นะครับ แต่เขาไม่ได้หวงขนาดนั้นเราเราสามารถขอแกะได้ง่ายกว่านะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับเปิดออกมานะครับของ Bitmain ด้านหลังนะก็ จะเรียกว่าใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงกับตัวของ Antminer อื่นๆนะครับ ก็จะมีตัวของ control ด้านด้านนี้นะครับ ถ้าเราเห็น control ควบคุมตัวของการ์ดนะครับ ผ่านสายแพร นะครับสามเส้นนะครับตัวนี้ control เอ่อ control เนี่ย Civitech นะครับ จะไม่เหมือนกับของ Antminer อื่นๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะถ่ายไว้นะครับ เดี๋ยวไว้ลงรูปให้ดูด้วยนะครับ ตัวนี้มีบาร์ไฟเป็นบาร์เหล็กนะครับ การ์ดการ์ดเป็นอลูมิเนียมนะครับ เราเห็นคร่าวๆแล้วนะครับ การ์ดตรงนี้นะ เป็นอลูมิเนียมนะครับงั้นเขาย้าย เอ่อ เขาเรียกว่าตัวลายผลิตการ์ดอลูมิเนียมมาอยู่ที่ตัวของ iRiver เค ส สาม นะฮะ แล้วก็ การ์ดปกติเนี่ยกลับไปผลิต เอส สิบเก้า นะครับ เอส สิบเก้า กลับไปการ์ดปกตินะฮะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ ว่าการ์ดอลูมิเนียมเป็นยังไง นะ เอ่อถ้าเกิดไม่เชี่ยวชาญอย่าแกะเองนะครับ ก็ขออนุญาตโรงงานก่อนนะครับ อ่าตอนนี้เราเปิดออกมาฝานะครับ ก็จะมีตัวพัดลมนะถ้าถอดน็อตพัดลมถอดได้ถอดเองได้เป่าฝุ่นนะครับถอดน็อตพัดลมเป่าฝุ่นพอนะครับแต่ถ้าเกิดแกะเหล็กเนี่ยแนะนำว่า ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญในการแกะ นะครับถอดออกมานะครับ หลังจากเราเปิด ตัวของ ฝาหลังออกมานะครับ จะเห็นว่าตัวนี้เป็นบอร์ดอลูมิเนียมนะครับสามการ์ดนะฮะ แล้วก็ข้างในนะครับมี sink นะครับอยู่นะครับเดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดูนะครับ ต้องถอดสายแพรก่อนนะ บางทีเนี่ยที่การ์ดไม่ทำงานเนี่ยบางทีที่ฝุ่นเข้าไปที่สายแพรก็มีนะฮะมันอยู่ที่ environment นะครับในการวาง ถ้าคุณวางไม่ดี การ์ดก็จะมีปัญหาได้ง่าย หมายถึงว่าตัวความร้อนความชื้นนะฮะทำให้การ์ดมีปัญหาหรือว่าฝุ่นนั่นเองนะครับ อันนี้ถ้าเราถอดการ์ดออกมานะครับ ต้องค่อยๆพิถีพิถันนะครับในการถอด ตอนนี้การ์ดอลูมิเนียมข้อดีคือการระบายความร้อนได้ดี นะครับ แล้วก็ ตัวของ อ่าบอร์ดนะครับคล้ายๆกับ Bitmain รุ่นอื่นนะครับถ้าเกิดดูนะครับ อ่าตัวนี้จะคล้ายๆกับ Bitmain รุ่นอื่นนะครับ เป็นบอร์ดอลูมิเนียมฝั่งนี้จะเห็นอลูมิเนียมชัดเจนมาก นะครับมันเป็นบอร์ดอลูมิเนียม บอร์ดอลูมิเนียมต่างยังไงนะปกติ พี ซี บี บอร์ดมันจะเป็นสีเขียวๆนะครับ อ่าแกะลายปริ้นอยู่ด้าน ในนะครับแต่ว่าบอร์ดอลูมิเนียมเนี่ย ลายปริ้นด้านฝั่งนี้จะไม่มีเลยนะฮะลายปริ้นจะอยู่ด้านบนนะครับ อ่าจะเห็นลายปริ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับอลูมิเนียมผมว่ามันเกิดอาการช็อตได้ยากกว่า นะครับ ตาเหล็กก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ ลายไฟจะอยู่ด้านบนนะครับ อืม layer ผมไม่แน่ใจว่าบอร์ดอลูมิเนียมน่าจะไม่มี layer นะฮะ แล้วเขาก็มีการเคลือบเพิ่มการเคลือบตรงนี้มานะครับกันฝุ่นระดับหนึ่งนะแต่ก็ต้องระมัดระวัง นะครับไม่ให้ฝุ่นเข้าไปนะครับ นี่เครื่องใหม่แกะกล่องก็ยังมีบ้างนะครับที่เขา test มานะติดฝุ่นมาบ้างแต่ว่า อ่าเป็นปกตินะครับมีการ test นิดหน่อยนะฮะเราแกะซีล ใหม่ๆเลยนะครับอ่าประมาณนี้ก็ใหม่แหละนะครับ แต่ก็ยังมีติดมาบ้างนะฮะ อืม ประมาณนี้นะครับเจ้าตัว iRiver เค เอส สาม นะครับ อ่ามีอะไรอีกนะครับ ก็ power จะไม่แกะแล้วกันนะฮะมันก็เหมือนกันทุกรุ่นนะของ Bitmain นะครับ อ่าชิปอ่าเราจะไม่แกะนะเพราะว่ามันทาซิงค์ซิลิโคนมานะฮะ อ่าให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ ของ iRiver เค เอส สาม Antminer ต้องยอมรับว่าโรงงาน Antminer นะครับ ยัง test ไม่เนี้ยบเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่างานผลิตก็ค่อนข้างเนี้ยบนะครับ แต่ test ไม่ค่อยเนี้ยบนะ มีการวางที่มีรอยมาบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีฝุ่นมาบ้างนิดหน่อย นะครับ อืม ปกติถ้าเรา test เนี่ย ถ้าห้องแอร์มันจะมีฝุ่นเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ก็เป็นการ์ดของ อ่าตัวของ เค เอส สาม นะครับ เวลาเราประกอบเข้าไปนะฮะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัวเครื่องเด็ดขาด นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้แพงมากนะครับ ราคา หกเจ็ดแสนนะครับ ต้องระมัดระวังนะฮะ อ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวของ เครื่องนะครับ i เอ่อ Antminer เค เอส สาม แต่ก็ยังมีข้อดีของโรงงาน Bitmain นะครับ คือ เขาทำการ์ดได้มาตรฐาน นะฮะ power มาตรฐานมากนะครับ มีการแก้ปัญหามาโดยตลอดนะครับ ถ้ามีปัญหาเฟิร์มแวร์ใหม่ก็จะออกมาแก้ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็ ตัวของ อ่า Product เขาครับ ก็ค่อนข้างจะ เอ่อออกมาที่ใกล้เคียงการออกแบบคล้ายๆกันหมดนะครับทำให้หาอะไหล่ในการซ่อมได้ง่าย นะครับ ตรงบาร์ไฟก็ต้องขันให้แน่นนะครับ ถ้าบาร์ไฟขันไม่แน่น มีปัญหาได้นะครับ แล้วก็ Product Bitmain เนี่ยมีพัฒนาการมาโดยตลอดนะครับ รุ่นใหม่ก็มาเป็นการ์ดอลูมิเนียมบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ zinc เปลี่ยนรูปแบบไปบ้าง แต่ก็มี บางรุ่นนะครับที่เขาย้อนอดีตนะฮะเพื่อลดต้นทุนก็มีนะฮะเป็นบอร์ดเขียวเหมือนเดิม แล้วก็ ตัวของ การ์ดเป็นติดแบบบวกเดิมนะฮะ เป็นการลดต้นทุนแต่ว่า ความทนจริงๆผมว่าก็อาจจะไม่ต่างกันมาก แต่จริงๆอลูมิเนียมเนี่ยมันทนแต่ว่ามันซ่อมยากกว่า นะครับ ข้อดีข้อเสียมันก็ต่างกันไปนะฮะ ตัวของ เครื่อง ตัวนี้ อ่า ก็จะเป็น รุ่นที่ออกมาสักพักนึงนะ ก็ทยอยผลิตออกมาเรื่อยๆครับ ล็อตหนึ่งไม่เยอะมากนะครับที่ออกมา ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามได้เรามีบริการทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นซ่อม ส่งเคลมหรือว่า อะไหล่ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรา มีครบหมดนะฮะ ทุกชิ้นทุกเกือบทุกชิ้นทุกชิ้นส่วนแหละเพราะว่า ก็บางอันอะไรบางอันก็ต้องรอบางอันก็ไม่ต้องรอนะส่วนมากเราก็มีสต็อกไว้ทั้งหมด นะครับยกเว้นรุ่นใหม่จริงๆนะครับอะไรใหม่จริงๆที่มันไม่ค่อยเสียนะครับ ประมาณนี้นะการประกอบก็ ประกอบกลับเข้าไปไม่ยากมาก แต่ต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับ เราจริงๆถ้าเกิด เอ่อเคยมีเคสที่บอกว่าน็อตเยินนะครับเราเนี่ยประกอบด้วย การเบรกเอ่อไขควงอย่างดีนะครับไม่มีน็อตเยินแน่นอน นะครับถ้าเยินเนี่ยจริงๆโรงงานเนี่ยเยินกว่าเราอีกนะฮะเขาใช้ปั๊มลมนะแล้วแต่โรงงานนะโรงงานพิถีพิถันมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอย่าง Bitmain เนี่ยเขาก็พิถีพิถันอยู่ นะครับอะไรทุกอย่างก็เกือบดีนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นโรงงานเอ่ออวารอนนะฮะไม่ใช่อวารอนขออภัยนะครับเป็นพวกเลิฟคอหรือว่าโรงงานใหม่ๆนะฮะก็จะมีเจอบ้างช่วงที่ผลิต peak ๆนะครับ ช่วงบิตคอยขึ้นแรงๆนะช่วงนี้ก็ขึ้นมาแรงแต่ว่าย่อลงมาหน่อยละนะฮะ ก็เราลุ้นต่อนะครับว่าบิตคอยจะไปที่เท่าไหร่ นะฮะนี่ก็เป็นเครื่อง KS สาม แปดจุดสอง ที่แท้จาก Antminer Bitmain นั่นเองนะวันนี้ก็ลาไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Jay BitcoinMiner และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรอคลิปหน้า test และรีวิวกันนะครับว่าใช้งานแล้วก็แรงขุดเสียงการกินไฟเป็นยังไงนะครับผม นะครับแล้วก็วันนี้เราได้คำตอบจากทางโรงงานมาแล้วนะครับเรื่อง Hardware Error นะครับที่เกิดขึ้นนะฮะมีผลหรือเปล่ากับเครื่องนะฮะอ่านี่คือคำตอบของทางโรงงานที่ส่งมานะครับก็คือจำนวนการผิดพลาดของฮาร์ดแวร์เนี่ย มันเกิดขึ้นได้ระหว่างในการคำนวณเข้าถอดรหัสนะครับในข้อแรกนะครับข้อสองนะครับมันเกิดจากการสะสมนะครับตามทฤษฎีแล้วเนี่ย มันจะมากขึ้นเรื่อยๆในการสะสมนะฮะ ข้อสามนะครับทั่วไปเนี่ย มีการทำงานยิ่งขุดทำงานมากเท่าไหร่นะมันยิ่งเกิด hardware error เร็วขึ้นเท่านั้นนะฮะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ค่านี้นะครับ ไม่มีความหมาย ต่อการขุด เอ่อเท่าไหร่นะฮะ มันเป็นแค่ค่าที่บอกเฉยๆว่าการขุดนั้นน่ะมีการส่งค่าที่ผิดพลาดบางประการแต่ไม่ได้เป็นนัยยะสำคัญบอกว่าการ์ดมีปัญหานะครับ ให้สังเกตว่ามันเป็นเครื่องที่ ขุดเหรียญเล็กหรือเหรียญใหญ่ ถ้าขุดเหรียญใหญ่แล้ว hash ขึ้นสูงเนี่ยก็มีโอกาสมีปัญหาสูง แต่ถ้าเหรียญเล็กแล้วมันขึ้นสูงเนี่ยมันก็เป็นปกติที่จะเกิดขึ้นได้ นะครับ ต้องอ่าข้อที่สี่ก็คือต้องดูอัตรา Hashrate ในการขุดว่าผิดปกติไหมนะครับ ถ้าแรงขุดยังปกตินะฮะ ไม่ได้มี drop อะไรเท่าไหร่นะฮะมีสวิงเป็นปกตินะฮะไม่ได้แบบ แรงขุดเฉลี่ยตกลงมานะฮะไม่ได้การ์ดแรงขุดต่ำกว่าการ์ดอื่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ ยกเว้น hash rate มันต่ำกว่าการ์ดอื่นนะครับ อาจจะเป็นได้ว่าชิปไม่เสถียร นะครับ ก็เปลี่ยนชิป แต่ถ้าเกิด hash rate ไม่ได้ตกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหตุปกตินั่นเองนะฮะ ก็สรุปประมาณนี้นะครับ ที่เราเอาข้อมูลมาบอกนะครับ